ดีครับวันนี้อยู่กับช่อง แหวนแหวนนางน้ำเพชร ชาแนล
วันนี้เรามาทำอะไรกันจ๊ะ
มาเซอร์ไพรส์พี่แหวน
เรามาเซอร์ไพรส์แหวนแหวนกันนะคะ วันนี้วันเกิดของแหวนแหวนนะคะ ไปเลยน้ำเพชรนำไปเลย
เดี๋ยวปิดไฟ
เฮ้ยไฟดับ
Happy birthday to you.
Happy birthday
Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday,
Happy birthday Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you.
อธิษฐาน วันนี้วันเกิดแม่ก็ขอให้
เค้กหัวใหม่เลย
แหวนแหวนนะมีความสุข คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังปรารถนา คิดทำสิ่งใดก็ขอให้สมหวัง ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ เชื่อฟังพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะลูกนะ ตั้งใจเรียนนะ วันนี้ บอกกับเพื่อนๆว่ารู้สึกยังไง
ก็รู้สึก ตกใจด้วยค่ะ เพราะแม่ปิดไฟก็คิดว่าไฟดับ
ไม่ใช่เพชรเพชรเพชรปิดไฟ
แล้วก็ รู้สึกดีใจค่ะ
เธอก็พูดต่อ
นี่ค่ะ นี่ก็คือเค้กของ
พูดดังๆ
นี่แหวนแหวน
แหวนแหวนในวันนี้นะคะ แหวนแหวนก็รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ แล้วก็ตกใจด้วยค่ะ นี่เดี๋ยวเราก็จะเอาเทียนออกเลยนะคะ โอ้
อย่าลืมเอา
เอาวางไว้ข้างๆก่อนดีกว่าค่ะ เอ้ย เดี๋ยวติดเสื้อเพชรจะ เดี๋ยวพี่เอาเองก็ได้ค่ะ แล้วเราก็จะตัดเค้กไว้ให้ปู่กับย่าด้วยนะคะ
เดี๋ยวไปดึงไฟออก ยืบ
อุ้ย
เอาไว้ตรงไหนดี
ตัวไหม้แล้ว
แล้วเราจะวางอันนี้ไว้ตรงไหนดีเอาไว้ตรงนี้เนาะ
นี่ค่ะ เทียนละลายแล้วนะคะ น่ากินมากเลยค่ะ
ตึ๊บ
เอาวางไว้ข้างๆนะครับ มีอีกอันนึง
อุ้ย
อุ้ย
ไอ้นี่กรอบไอ้นี่กรอบกรอบไหม
มาค่ะ แล้วเราก็จะตัดเค้กไปให้ปู่กับย่าเลยนะคะ
อันกรอบเลยไอ้นี่
ตัดตรง
พี่แหวนข้างหลัง
เฮ้ย
ขอดูหน่อย
อันนี้ของขวัญ จากแม่กับพ่อ
ที่ทำให้
นะคะขอบคุณค่ะ
เปิดดู
แกะเลยแกะเลยอยากรู้มาก
นี่แหละ
เปิดดูว่าถูกใจหรือเปล่า
มันคืออะไร
ปืนหรือเปล่า ปืนอันเดิมหรือเปล่าไม่น่าใช่มั้ง เพราะปืนอันเดิมเลยได้แล้ว
ตื่นเต้น
มีพัสดุหรือเปล่านะ กล่องดำๆใช่
เฮ้ย
iPhone
นะคะขอบคุณค่ะ นี่นะคะเป็นโทรศัพท์ใหม่ค่ะ
เดี๋ยวขอลองเปิดดูสิ
เป็น Oppo A15 ค่ะ
พอแค่ ไม่ต้องตั้งรหัสแล้วนะคราวนี้
เพชรเอากรรไกรยังลูก
เดี๋ยวอันนั้น
เพชรครับเอากรรไกรให้พี่แหวนหน่อยครับ
ครับ
ไม้บรรทัดก็ได้นะลูก
นี่ดึงดึงดึง
ไม่ข้างในก็จะเป็นลูกอมนะคะ
ทำไมทำกับหนูอย่างนี้
เฮ้ย ไม่น่าบอก ไม่น่าเฉลยเลยอะ
โอ้ ทุกคนแบบไม่ดีใจเลยอ่ะได้ลูกอมเดี๋ยวเป็นแบบฟันผุนะคะ
เราอุตส่าห์ไปซื้อกล่องมา
อันนี้ไม่ต้องตั้งรหัสแล้ว
นั่ง
แล้ว
เนี่ย
ไอ้นี่หลุด
ค่อยๆแกะเดี๋ยวกล่องไปคืนเขา
พ่อ
พ่ออยากแกล้งพี่แหวนสิ
แย่แรงอีก อันนี้มันเป็นแบบนี้มันต้องเป็นโทรศัพท์
เดี๋ยวขอลองเปิดดูสิอยากลอง
ทุกคนคะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
เปิด
ที่กระตุกก่อน
เอาทางไหนทางนี้เอาทางนี้ดีกว่า
อะไรกันแน่
นี่นะคะทุกคน
ขอลองเปิดดูหน่อย
ให้น้ำเพชรเปิดก็ได้อุ้ยระวัง
นี่หนักนะ
เปิดทางนี้ เอาพี่
มาละ
นี่ค่ะ
อันนี้
ดีเดี๋ยวลอง
โอ๊ยเดี๋
มีอีกชั้นหนึ่ง
ยวขออ่านก่อน นี่ค่ะทุกคนมีป้ายเขียนด้วย
ชื่อของพี่แหวน
นี่ค่ะ เป็นโทรศัพท์
นี่
อืม
จริงๆนะคะ
เสียงการ์ตูน
แล้วก็มีที่ชาร์จแบตค่ะ มีเคส นี่ค่ะ
มันเก็บยากจัง
อุ้ยเคสสวย
นี่มาแล้ว
อันนี้
แล้ว
แม่คะหนูขอบคุณค่ะพ่อคะขอบคุณค่ะ
ถ้างั้นก็เอาโทรศัพท์อันนั้นมาให้เพชร
มีคำสัญญา อะไรกันมีโทรศัพท์แล้ว
หนูก็จะไม่ติดโทรศัพท์ไม่เล่นแต่เกมแล้วก็จะเชื่อฟังคำสั่งคำสอนของพ่อกับแม่ค่ะ
มาจากสายเคนใช่ไหม
แล้วก็ต้องทำอะไรให้เสร็จก่อนถึงจะเล่น
ทำการบ้านทำงานบ้านให้เสร็จก่อนค่ะ
สัญญานะแล้วก็ห้ามโหลด
เยอะ
เกม
ค่ะ
แล้วห้ามโหลดเยอะด้วย
โอเคไหม
ค่ะ
เดี๋ยวใคร
ไหนลองใส่สิ
เดี๋ยว
เอาคุยกับเพื่อนๆบอกเพื่อนๆ
ไปใส่เคสสำคัญ
แหวนก็รู้สึกดีใจมากเลยค่ะเพราะว่า โทรศัพท์แหวนอันเก่าก็
ไม่
ใกล้จะพังแล้วแล้วก็มีแสงขึ้นหน้าจอ
โอ้ยทำไมใส่ยากจัง
พิมพ์ก็ ไม่ค่อยได้นะคะแป้นพิมพ์มัน
ค่ะพิมพ์ก็ไม่ได้
อันนี้ที่ให้นะคะก็
และ
ให้รู้จัก
อ้าว
คือแหวนแหวนจะช่วยแม่ทำงานไม่ว่าจะเลี้ยงน้องหรืองานบ้านนะคะ
ไม่ชัดเด็ เดี๋ ยว
หรือขายของค่ะเขาช่วย แม่แม่ก็เลยให้นะคะ
อย่า
คือถ้าเอามาเล่นหรืออะไรอย่างนี้ ก็จะไม่ซื้อให้นะคะนี่ถ้าทำประโยชน์ แม่ก็จะซื้อให้ค่ะ ให้ใช้ประโยชน์
นี่ค่ะทุกคน
มันมีอะไรด้วย
อย่าให้เป็นโทษนะลูกนะใช้ให้มันเป็นประโยชน์ไม่ได้ให้มาเป็น
อ๋อ
อุ้ยอย่าดื้อ
เฮ้ยมันเหมือนของพ่อเลยนิ่มนิ่มนิ่มอ่ะ
ค่อย
นิ่ม
ดีใจจัง
เฮ้ยนี่มันมีระบบด้วยแม่
เฮ้ย
ๆแล้วตัดเค้กไปให้ย่าก่อน
มัน
แม่ทำไมสายมันแกะยากจังสายเนี้ย
ค่ะ
ยังไม่ต้องแกะอะไรทั้งสิ้น
เก็บก่อน
วางไว้ก่อนแล้วก็เอาอันนี้ไปให้ย่าก่อนไปรับพรจากย่าก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวไปเป็นคนถือกล้อง ไปด้วยกันนะ
เนี่ยค่ะเดี๋ยวแหวนตัดเค้กต่อเลย
เดี๋ยวหนูถือกล้องให้
ให้ปู่กับย่าชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะปู่กับย่าจะได้กินอิ่มๆนะคะ ติด นี่ค่ะชิ้นใหญ่ๆเลยนะคะเราก็จะใส่ไปในจานนะคะ
แม่หนูถือให้ไหม นะแม่จะได้ไม่เจ็บแขน
นี่ค่ะ
ก็จะ
นี่นะคะ นี่ค่ะเค้กของปู่กับย่านะคะเดี๋ยวแหวนจะเอาไปให้ปู่กับย่าบนบ้านเลยค่ะไปกันเลย
อ้าวเรียนเก่งๆนะลูกนะเรียนเก่งๆเรียนให้อย่าดื้ออย่ารั้น ให้เรียนเก่งๆให้เป็นเจ้าคนนายคนนะจะเรียนเป็นครูก็ให้เป็นครูจะเรียนเป็น อะไรก็ให้เป็นนะลูกนะเป็นหมอเป็นพยาบาลให้เป็นไปเลยสักอย่างนะคิดจะเรียนอะไรก็เรียนดีๆนะลูกนะ
ปีคาราเมล ครับผม
อ้าวปู่ก็ไม่รู้จะมีอะไรละก็มีแค่นี้แหละอายุมั่นขวัญยืนนะลูก
นี่
เออขอพรให้อย่าง
นี่มา
เรียนอะไรก็เรียนให้เก่งๆก็ไว้
นี่
เรียนเก่งนะ เป็นเด็กดีของพ่อของแม่นะ
ดูไปเหงียน
อย่าดื้ออย่ารั้นนะ
แม่ดูเหงียน
ขอให้เพื่อนรักเยอะๆ สอบไล่ได้ที่หนึ่งทุกปีทุกปีนะจ๊ะนะ
ดึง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 
แม่คะหนูขอจุ๊บด้วย
ดึง โอ้ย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 เจ็บเจ็บ
จุ๊บ จุ๊บยาก
ดึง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  ไอ้ยังแมวอยากมีชวนร่วม
อ้าวอยากจุ๊บด้วยอ่ะจุ๊บนั่นน่ะ จุ๊บหน่อยดิ เอ้ยมาจุ๊บหน่อยดิ
ไปค่ะ
ได้ป่ะ
ก็ขอบพระคุณคนที่มาอวยพรแหวนแหวนไม่ว่าจะช่องทางไหนนะคะแหวนแหวนก็ต้องขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
โอ้ ยวันนี้
และแหวนแหวนก็จะ
นี่มานี่
สัญญาว่าแหวนแหวนจะตั้งใจเรียน
ไม่กิน
แล้วก็จะเชื่อฟังพ่อกับแม่นะคะ จะเป็นเด็กดีของสังคมค่ะ สำหรับวันนี้แหวนแหวนก็ขอไปกินเค้กก่อนนะคะ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องแหวนแหวนน้องน้ำเพชร Channel นะคะสำหรับวันนี้แหวนแหวนกับน้องน้ำเพชรก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย น้ำเพชรบ๊ายบายด้วยครับบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย